รีวิวงบหุ้น TC ไตรมาส 2 ปี 2022 นะครับ บริษัท TC หรือว่าบริษัท ทรอปิคอลแคนนิ่ง จำกัดมหาชนนะครับ ก็ทำธุรกิจอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับอาหาร ทูน่ากระป๋องต่างๆนะครับ แล้วเขาก็เริ่มมาเปลี่ยนนะครับทำอาหารสัตว์ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยดูดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆธีมคล้ายๆกับหุ้นอาเซียนเลยนะฮะ แต่หุ้นตัวนี้อาจจะเหงาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มา Opp Day นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปหาข้อมูลก็จะยากนิดหนึ่งนะ นี่ผมลอง search ใน Opp Day มาบ้างไหมอ่ะลองอีกทีนึง นะครับ ไม่มานะฮะ เดี๋ยวลองดูปฏิทินล่าสุดว่ามาบ้างไหมนะฮะ เดี๋ยวลอง search ดูนะ ไม่เจอนะครับอ่ะก็ไม่มาอยู่ดีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวรายละเอียดตรงงบการเงินไตรมาส2เนี่ยถือว่าทำได้แบบ all time high มากๆเลยนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยผมเคยทำรายการแกะหุ้นไว้นะครับ รวมถึงการวิเคราะห์ตัวของการใช้ Excel การเรียงงบต่างๆ ถือว่าตัวนี้ที่ทำไว้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็โดยภาพที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มองว่าเขาอ่ะได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คล้ายๆกับธีมอาเซียนที่ทำเพราะอาเซียนอ่ะทำก่อนนะครับแล้วกำไรออกมาดูดี ผมก็เห็นว่าตัวนี้ทำด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะดีคล้ายๆอย่างอาเซียนนะครับ ก็ไตรมาสตั้งแต่เริ่มไตรมาส4เป็นต้นมาเนี่ยก็ชีวิตก็เริ่มดูดีขึ้นนะฮะไตรมาส1เนี่ยมันผิดหวังนิดนึงนะครับที่ drop ไปนะแต่พอไตรมาส2นี่ก็กลับมาระเบิดเลยนะครับ โอเคนะกำไรที่ทำได้นะครับก็ 147.8 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ทำได้ 66.8 ล้าน ก็โตขึ้นนะครับ 121% นะครับ year on year นะครับแล้วก็มากกว่าไตรมาส1นะฮะที่ทำไว้ 53 ล้าน ก็บวกขึ้นมา 178% QoQ ด้วยนะครับก็ต้องลุ้นว่าไอ้ที่ทำเยอะๆอย่างเงี้ยจะต่อเนื่องไปไตรมาส3ไตรมาส4เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นส่งออกแล้วก็มีต้นทุนเป็น สินค้าโภคภัณฑ์หน่อยๆนะครับแล้วขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทด้วยนะก็ต้องติดตามหลายอย่างนิดนึงนะครับ ก็ในไตรมาสนี้นะครับเขามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ที่24ล้านบาทนะครับในขณะที่ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่16ล้านบาทถ้าตัดออกไปก็ถือว่ากำไรก็ยังเอาทำไฮอยู่ดีแหละนะครับก็บริษัทนี้ก็จะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวคำอธิบายแล้วกันนะฮะคำอธิบายก็เรียกไงทำมาพอดูได้แล้วกันนะไม่ได้ถึงกับละเอียดอะไรมากนะครับถือว่าเป็นตารางที่โอเคอยู่นะฮะ ก็รายได้โตมา 26% นะครับแล้วก็ทำให้ภาพรวมของรายได้นะโตมา 26% นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ หลักๆนะครับ ก็มาจาก demand ของอาหารสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่บาทอ่อนด้วยนะก็เลยทำให้ตรงนี้นะครับมีกำไรเพิ่มขึ้นมานะครับ GPM นะฮะก็มองว่าดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงฝั่งของค่าใช้จ่ายนะครับก็ค่าใช้จ่ายนี่คือต้นทุนขายนะกลับกันเนี่ยก็คือเป็น gross profit margin นะครับตรงนี้เนาะไม่งงเนาะอันนี้คือต้นทุนนะครับถ้าต้นทุนสูงๆเนี่ยก็แปลว่าไม่ค่อยดี อย่างเช่นเนี้ยต้นทุนปีที่แล้ว 90% นะต้นทุนปีนี้ก็ 87% อยากรู้ว่า GPM เท่าไหร่นะครับก็เอาต้นทุนก็คือ100ตั้งนะครับแล้วก็ลบ87เนี่ยนะฮะก็ได้ประมาณสัก12กว่าๆนะฮะ ก็ประมาณสัก 12% กว่าๆนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยนะประมาณสัก9ปลายๆนะก็ถือว่าต้นทุนขายเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายการขายบริหารก็อยู่ทรงๆเดิมนะก็ไม่ได้บวมอะไรมากนะครับก็ถือว่าโอเคโดยภาพรวมของค่าใช้จ่ายปีนี้นะฮะก็น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยคิดเป็น 95% กับทั้งหมดนะครับปีนี้ก็เป็น 92% ถือว่าใช้ได้นะครับ SG&A ใกล้เคียงเดิมนะฮะทำให้ Net Margin เขากลับมาอยู่ที่ประมาณสัก 7% นะครับซึ่งรายละเอียดเขาก็เขียนไว้ในนี้นะลองอ่านเพิ่มเติมได้นะครับก็ค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำในรูปแบบของตารางนะทำให้ดูยากนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ผมมาสรุปตัวของ ในกราฟราคาหุ้นนิดนึงนะฮะกราฟกำไรนิดนึงนะครับกราฟกำไรนะครับก็ถือว่าทรงนี้ก็ทำได้สวยนะเพียงแต่ว่าต้องติดตามนะว่าไตรมาส3ไตรมาส4จะทำได้ต่อเนื่องไหมนะครับ รายได้ทำได้ดูโอเคเลยนะฮะรายได้ปีนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว net margin ก็ถือว่าทำได้โอเคนะก็ค่อนข้างสูงนะ 9.2% โดยความคาดหวังเนี่ยผมก็มองว่าสัก โดยปกติเนี่ยโดยเฉลี่ยสัก 6% เนี่ยนะครับถือว่าโอเคแต่ผมว่าสัก 7% นะพอคาดหวังได้นะพอคาดหวังได้เดี๋ยวเรามาดูในเว็บไซต์กันแล้วกันว่าตอนนี้เขาเท่าไหร่แล้วบ้างนะฮะ ในเว็บไซต์เนี่ยครึ่งปีทำไปแล้วประมาณ 2,900 นะครับผมก็มองว่าถ้าสมมติเราจะตีคร่าวๆง่ายๆนะถ้าเกิดว่าสมมติปีนี้นะฮะครึ่งปีหลังโตต่อนะครับก็มีโอกาสลุ้นตั้งแต่ประมาณ 5,000 กลางๆนะครับถึงประมาณ 6,000 ถ้ายังพอโตต่อเราต้องติดตามไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4ไปเรื่อยๆนะอันนี้เราคิดแบบคร่าวๆก่อนนะเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเลขประมาณเท่าไหร่นะ 6,000 แล้วกันนะฮะแล้วก็คิด net margin แบบคร่าวๆนะครับก็เมื่อกี้ก็เล่าแล้วประมาณสัก 7% นะ ก็ประมาณ420ผมตีเผื่อๆสัก400แล้วกันจะได้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ก็ในดูกราฟราคานิดหนึ่งนะกราฟราคาเนี่ยหลังจากประกาศงบออกมาโอ้โหราคาเขาพุ่งขึ้นไปเลยนะเปิดสูงนะครับก็9บาทกว่าๆแล้วก็ลงมาเหลือ 8.4 นะครับก็ถือว่า ทะยานไปพอสมควรนะรับกับงบที่ทำได้ค่อนข้างดีนะแต่ตัวนี้เนี่ยมันมีปัจจัยที่เราไม่ทราบเยอะนิดนึงนะฮะดังนั้นเนี่ยอย่าไปให้ PE แพงมากนักนะครับแล้วก็มีต้นทุนบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าพูดตามตรงเนี่ยตัวนี้ผมเคยติดตามตั้งแต่ตอนไตรมาส1ไตรมาส4ปีที่แล้วและผมเลยมาทำคลิปแกะหุ้นนั่นเองนะแต่พอตอนไตรมาส1ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างผิดหวังนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าไตรมาส2จะทำได้เยอะขนาดนี้นะครับก็เขาเรียกไงมีความผิดหวังเขาเรียกว่าคาดการณ์ได้ยากนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูว่าความถูกแพงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเมื่อกี้เราก็คิดได้ประมาณสัก242ถึง200 200 420นะผมก็ตีคร่าวๆสัก400แล้วกันนะเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะครับตอนนี้นะ forward PE ก็ประมาณสัก7เท่านะฮะ ก็เรียกไงดีก็ถือว่าไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงนะฮะถ้าทำกำไรได้ทำรายได้ปีนี้ 6,000 ได้ net margin ประมาณ 7% PE 7 เท่า ก็ต้องชั่งใจนะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับตลาดด้วยว่าตลาดเนี่ยจะมีมุมมองกับหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างบางครั้งเนี่ย หุ้นตัวนี้ไม่ได้แพงแต่ตลาดไม่ได้ชอบนะฮะหุ้นก็อาจจะไม่ได้ไปก็ได้ อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ หรือว่าหุ้นตัวนี้ยังถูกอยู่ยังมี upside อีกเยอะ ราคาก็จะไปก็ได้ อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ตลาดด้วยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยนะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือว่าลุ้นผลประกอบการนะ ถ้าผลประกอบการดียังไงราคาไปแน่นอนนะก็ต้องลุ้นนิดนึงว่ารายได้กำไรในไตรมาส3ไตรมาส4เป็นไงบ้าง แต่คิดว่ายังไงก็เบรกปีที่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว ปีแล้วไตรมาส3ขาดทุนนะครับ ไตรมาส4ก็ทำได้อยู่นิดนึง นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าก็ยังไงก็คิดว่าน่าจะชนะปีที่แล้วเพียงแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามนะครับ โอเค ก็วิเคราะห์ให้แล้วนะสำหรับหุ้น TC ที่ request มานะครับ ก็ถ้าเกิดชอบรายการนี้นะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็อยากได้รีวิวหุ้นตัวไหนเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วผมก็จะพยายามไปรวบรวมแล้วก็เอามาทำรายการให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ